Welcome มาทำนาเด้อ Welcome มาทำนาเด้อ Welcome มาทำนาเด้อ Welcome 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 to ทำนา แค่โรงงานปิด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่พันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
เราอยู่ที่กำแพงเพชรครับวันนี้มาเยี่ยมนาของพี่พันธ์นะครับ แฟนพันธ์แท้ของปลาทองท่านหนึ่งนะครับ อยู่ที่อำเภอไทรงาม
ครับ
บ้านไทรงาม
ครับ
ครับ พี่พันธ์ ปลูกข้าวกี่ไร่ครับ
แปลงนี้60ไร่ครับ
แล้วทั้งหมดล่ะครับ
ทั้งหมด มี ก็ประมาณ
โอ้นับไม่ถ้วน
ตก100ไร่แล้ว
คิดนาน <laughs> ร่วม100 กว่าไร่โดยเฉพาะแปลงเนี้ย60 ไร่นะครับ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้รู้จักปลาทอง ใช้ปลาทองแล้ว
ครับ
ใช้มากี่รอบแล้วครับ
รอบนี้เพิ่ง รอบแรกครับ
รอบแรก แต่ที่ผมกล้าบอกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของปลาทองท่านหนึ่งเพราะว่าความคิดและมุมมองเปลี่ยนหลังจากที่ของเดิมเนี่ย ดูแลนาข้าวโดยใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มอะไรครับ
ใช้พวกสารเคมีครับ
เคมีไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมี
ครับ
หรือว่ายาฉีดก็เคมี แต่คราวนี้ได้ใช้ปลาทองแล้วนะครับ
ครับ
เดี๋ยวจะมีคนมาแนะนำ ซึ่งเป็นคนแนะนำพี่พันธ์ให้รู้จักกับปลาทอง
ครับ
เอาสั้นๆเลยว่าก่อนหน้านี้ <coughs> เป็นยังไงครับ นาข้าวของพี่พันธ์
ก็รู้สึกว่ามันแคะแกนนะไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนตอนเนี้ยนะ ใช้เคมีใช้ไปมากๆก็มีใบแดงมีอะไรข้าวก็
รู้สึก
ไม่ค่อยสวย
ข้าวไม่ค่อยสวย
ครับ
ทีนี้จริงๆว่า เคมีก็ราคาพอสมควรอยู่เหมือนกัน
ครับ
แต่ผลผลิตที่ได้มันจะเป็นไงครับให้ผลผลิตดีไหม
ผลผลิตมันต่ำ
ของเดิมเฉลี่ยที่เท่าไหร่ครับ
ของเดิมก็ประมาณ60-70ถังเต็มที่
ต่
ต่อไร่
อไร่
ครับ
และคนนี้แปลงที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้ ใช้ปลาทองไปแล้วรอบหนึ่งอย่างที่บอก
ครับ
ต่างตาเลยไหมครับ
ครับ
มันเป็นยังไงบอกท่านผู้ชมหน่อย ไหนครับดูข้าวกันครับ
ก็ แปลงนี้ ก็คิดว่าคงจะได้อยู่ประมาณ80ถังแหละ
ดูด้วยตานี่80แล้วนะครับ
ครับ
ประเมินยังไงครับ
คาดว่า 80
พี่พันธ์ประเมินยังไง
ก็ดูการเข้าเม็ดการ เต่งเม็ด เม็ดเต่งดีการเข้าเม็ดดี
เพราะถามในเบื้องต้นนี่คือฉีดตอนตั้งท้อง
ครับ
ถูกช่วงเวลาพอดีเลย
ครับ
ซึ่งตอนนี้น่าจะฉีดอีกรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
นะครับ แต่ว่าทีมงานเราขอมาคุยก่อนเพราะว่าเห็นพี่พันธ์บอกโทรไปบอกว่าข้าวสวยมาก นี่ฮะข้าวเม็ดดี
ครับ
น้ำหนัก
น้ำหนักก็ดีดีแน่มองดูแล้วเต่งเต็มเม็ดดี
นะครับ โอ้เม็ดเต่งมากเลยนะครับ
ครับ
แค่เห็นนี่ก็พอใจเลย
ครับ
น่าจะไม่ต่ำกว่า80แน่นอน
ครับ
วันนี้อีกท่านหนึ่งครับที่มาด้วยกันนี่คือพี่อะไรครับเนี่ย
พี่ภาคครับ
พี่ภาคสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาปลาทองมาแนะนำเชิญจับมาใกล้ๆเลยครับ
ครับผม
ให้พี่พันธ์ได้ ใช้
ครับผม
พี่ภาคใช้แล้วยังปลาทอง
ใช้แล้วครับ
แน่นอนใช้แน่นอนครับไม่งั้นไม่กล้าเอามาแนะนำพี่พันธ์รู้สึกยังไงครับที่เขาเอาปลาทองมาให้วันนี้
ครับผม
ก็รู้สึกว่าดีอะคือมันปลอดสารพิษดีร่างกายเราก็ไม่มีสารพิษ
ข้อนี้สำคัญนะ
สะสม ครับ
ปลอดภัยกับเราด้วย
ครับแล้วก็
นะครับ
ผลผลิตก็ไม่แพ้พวกสารเคมีอะ
แล้วทำไมถึงเชื่อพี่ภาค
ก็เขาใช้ก่อน
แล้วผลผลิตเขาเป็นไงครับ
แล้วเห็นของเขาใช้แล้วของผลผลิตเขาดี
แล้วมันหนึ่งมัน ลงทุนต่ำ
ต้นทุนน้อยกว่า
ต้นทุนน้อยกว่า
เดี๋ยวเราไปคุยกันเพราะว่าแปลงของพี่ภาคนี้ก็กำลังเกี่ยวอยู่เหมือนกัน
ครับเกี่ยวไปครึ่งแล้วเหลืออีกครึ่งนึงครับ
จะได้ไปดูกันว่ามันเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหน นะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตติดตามแปลงนาของพี่พันธ์อีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าจะได้80ถังอย่างที่ว่าไหม
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณพี่พันธ์มาก
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตถามคำถามสุดท้ายหน่อย ต้นทุน เน้นๆเลยจากเดิมที่ใช้เคมีกับปลาทองต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะ
เยอะไหม
เยอะมากเพราะว่าตอนนี้เฉลี่ยแล้วผมฉีดไปนี่ประมาณไร่ละ80 บาทต่อไร่
ปลาทองนี่นะ
ครับ
ไร่ละ80 บาท
ครับ
และของเดิมถ้าใช้เคมีนี่
ก็ไม่เพราะไม่เคยถั่วเฉลี่ยมาเป็นไรแต่ก็ เขาเซ็นเอาเซ็นเอายาจ่ายทีก็3-4 หมื่น
30-40 หมื่น
<laughs> นะครับ
อันนี้ถึงหมื่นไหมเนี่ยผมถามจริง
ไม่ถึงอะ
ไม่ถึงครับ
ไม่ถึงหมื่นนะ
ครับผม
หายไป เกินครึ่งอีกจริงอะนะ
เกินครึ่ง
จาก30,000ไม่ถึงหมื่น
ครับผม
นะครับ อีกหนึ่งความภูมิใจครับของปลาทองครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทราบว่าที่พี่ภาคมาแนะนำเนี่ยตอนนั้นเจอโรคอะไรนะครับนาข้าว
เป็น หนอนใบขาว
หนอนใบขาว แล้วเอาปลาทองมาแก้
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับฉีดไปกี่รอบ
ก็ฉีดไปรอบเดียว
รอบเดียว
ครับ
หนอนใบขาวเนี่ยนะ
ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็หายเลย
หายเลย
ครับจากใบขาวๆกลับมาดีเหมือนเดิมกลับเขียวเหมือนเดิม
ซึ่งผมทราบว่าหนอนใบขาวเนี่ยครับพี่มาก
ครับผม
พื้นที่บริเวณนี้ถ้ามันเป็นแล้วเนี่ยมันหนักเลยนะ
ครับผม
แล้วเคมีก็บางทีก็เอาไม่อยู่
บางทีเคมีบางทีก็เคยฉีด2 ครั้ง
อ่าฮะ
แต่ไอ้ตัวนี้เราก็ไม่รู้เราก็ลองทดสอบดู
ซึ่งพี่พันธ์บอกว่าครั้งเดียว
ครับ
หายเลย
ครับ
งั้นขอเลยว่า ฟันธงเลยปลาทองเนี่ยถ้าคะแนนเต็ม100วันนี้แล้วก็ หนอนใบขาวด้วย เม็ดข้าวอย่างนี้ด้วยให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็90ขึ้นเลยครับ
โอ้มา90ขึ้นเลยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะไปขอคะแนนจากพี่ภาคที่แปลงนาของพี่ภาคด้วย
ครับครับ
ครับผม
วันนี้ถ้าในพื้นที่กำแพงเพชรอำเภอไทรงาม อยากจะสอบถามเรื่องปลาทอง รวมถึงอยากจะหาไปซื้อไปใช้กับนาของตัวเอง
ครับผม
รวมถึง มันรวมถึงอ้อย พี่ภาคให้เบอร์โทรคุณผู้ชมไว้หน่อยเดี๋ยวเขาจะโทรมาสอบถามว่าใช้ยังไง ข้าวถึงได้ออกมาสวยเหมือนของพี่พันธ์แบบนี้
ครับผมเบอร์โทรของผมก็ 0892708115ครับผม
ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวจะไปต่อกันที่นาของพี่วิภาค
ครับผม
เดี๋ยวเชิญพี่พันธ์ด้วยนะครับ
ครับ
ไปดูกันไปพิสูจน์กันคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณ นักแปลงนาตรงนี้ก่อนขอบคุณมากครับ
ครับผม
อ้าว ยินดีต้อนรับกลับบ้านเฮาเด้อ